ย้ายมาข้างหน้า
แล้วหางก็ไหวไปไหวมาสิ
ปิดไง แล้วมาเปิดใหม่ อืม ปล่อยมือดูนู่นดูนู่น ระวังนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ็ดแหละ ระวังตะกร้าพลิก เล่นเงิน กิลเบิร์ต
เดี๋ยวดูดิจะเอาไง เอานิ้วมาตรงนี้ทำไมเนี่ย
อุ้ยปะ มา
มาแล้วเห็นกล้องแล้ว
แล้ว มายัง
เห็นกล้องแล้ว